สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้เลยนะคะ มาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ระหว่างท็อตแนมกับเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ แอนปอสเตโคกูนะคะสอดโดยตรงไม่รอดจากริชาร์ลิซอนนะคะมงให้ขึ้นนำก่อนค่ะ แต่ว่าส่วนองค์ประกอบในครึ่งหลัง ห้า นาทีนะคะเลสเตอร์เขาก็ได้ยิงแซง สอง ลูกจากเจมี่วาร์ดี้กับบีลัน เอลคานุสนั่นเองนะคะและในที่สุดค่ะท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำอะไรไม่ได้นะคะก็แพ้คาบ้านไปทั้งหมด หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนทางด้านเลสเตอร์นะคะเขาก็ยังเก็บไว้เป็น สิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับ สิบเจ็ด บนระดับนั่นเองค่ะ ไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะแอนโปสเตโคกูนะคะก็ยอมรับว่าคนจำนวนไม่น้อยนะคะคิดว่าเขาเนี่ยควรที่จะถูกปลดจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไก่เดือยทองนะคะซึ่งสเปอร์แพ้เลสเตอร์ไปทั้งหมด สอง ประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ในพรีเมียร์ลีก สี่ นัดติดต่อกันนะคะแพ้เป็นนัดที่ เจ็ด แล้วนะคะจาก แปด นัดเอ่อจาก แปด เกมหลังสุดนะคะโดยชัยชนะนัดเดียวในศึกใน สิบเอ็ด เกมลีกหลังสุดของพวกเขานั่นก็คือชนะเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามสเปอร์เขาก็ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์แรกในรอบ สิบเจ็ด ปี โดยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพรอบสี่แล้วก็อยู่ในเส้นทางที่จะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกด้วยค่ะ ยังต่อกันอีกนะคะสำหรับข่าวแอนปอสเตโคกูกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาก็ได้วอนแฟนบอลไก่เดือยทองนะคะให้เข้าใจว่าสถานการณ์ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่ทีมกำลังประสบอยู่ขณะนี้นะคะลูกทีมของเขาก็พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะหลังจากที่พลิกล็อกปาชัยคารังอีกครั้งต่อเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งนะคะส่วนเรื่องการเสริมทัพในตลาดซื้อขายรอบนี้นะคะเขาก็บอกว่าเท่าที่ผมทราบก็ยังไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าสโมสรก็ยังพยายามแก้ไขในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และข่าวสุดท้ายนะคะดาวิเดคาราเบียนะคะชี้แจง ว่าแค่เกิดความเข้าใจผิดกับเซคิโอคอนไซเซานะคะซึ่งหลังมีภาพที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาเถียงกันอย่างดุเดือดนะคะหลังจากจบเกม เอซีมิลานแซงชนะปาม่านะคะเราก็ยืนยันว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งมิลานค่ะก็ต้องรอจนถึงช่วงทดเจ็บถึงสองได้สองประตูแซงกลับมาเอาชนะปาม่านะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในหลังเกมมีประเด็นอื่นตามมาด้วยนะคะนั่นก็คือสิ้นเสียงนกหวีดเนี่ยหลังเกมคอนไซเซาเนี่ยเขาก็เดินตรงเข้าไปหาคาราเบียนะคะแล้วก็เกิดเกิดปากเสียงกันขึ้นนะคะจนทำให้ทีมต้องแยกทั้งสองคนออกจากกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคาราเบียนะคะเขาก็บอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือเรื่องปกติในฟุตบอลและสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเกิดความเข้าใจผิดทั้งสองคนตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ และฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะสำหรับแอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะทางด้านแอสตันวิลล่าค่ะเขาก็เริ่มเกมอย่างดุดันนะใช้เวลาเพียงแค่ แปด นาทีนะคะเบิกสกอร์แรกจากยาคอบลัมซีนะคะแล้วก็มีลุ้นบวกเพิ่มอีกแต่ว่าทำไม่ได้นั่นเองนะคะเปิดโอกาสให้คู่แข่งนะคะเขากลับไปตั้งหลักจนกลางครึ่งหลังค่ะก็เลยโดนอเมซอนนะคะโขกเอาคืนสุดท้ายค่ะเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปทั้งหมด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งรั้งอันดับ แปด พลาดโอกาสทำแต้มกดดันพื้นที่ยุโรปนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนทนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะ วันนี้แนทต้องไปก่อนค่ะ